เส้นเล็กนี่นะก็มีสั้นเส้นสั้นเส้นหนึ่งเส้นยาวเส้นหนึ่ง เส้นสั้นเนี่ย โดยตัว flysheet เองแล้วเนี่ย แต่ละความยาวเนี่ยมันจะถูกบังคับ ให้อยู่แต่ละจุดโดย ไม่ต้องสับเปลี่ยนเลยเลยเพราะถ้าสับเปลี่ยนแล้วมันก็จะผิดจุดพอผิดจุดแล้วเนี่ย flysheet มันก็จะใช้การไม่ได้ เส้นสั้นก็อยู่เส้นขวางอยู่นี้ ครับผม ตรงนี้จะมี ที่สำหรับผูกกลางไว้ นะฮะแล้วเราไปผูกกลางเชื่อมเชื่อมต่อ ตรงส่วนหัว ของตัวเต็นท์อีกที อ่าครับ ตัวหนังสืออยู่ด้านนอกเดี๋ยวไปผูกนะไปผูกนั่นไปดู หนังสือตรงนี้ ครับผม อ่าเอาละครับ หันมาเลยหันมาเลย อันนี้คือง่ายๆครับเราก็ ตรงนี้มีหัวขอเกี่ยวตรงนี้ อ่าขอเกี่ยวนี้นะครับเราก็คล้องเข้ากับตัวเต็นท์นี่เองง่ายๆ ทั้งสี่มุม จุดตรงกลางเลยใช่ไหม ทั้งสี่มุมครับ นะฮะ ผูกทั้งสี่มุม ตรงนี้ด้านในของตัว flysheet นี่นะฮะ จะมีเชือกผูก control ทั้งสี่จุด นะฮะก็ผูกผูกไว้เลยครับ ทั้งด้านในด้วย ด้านนี้ด้วย นะฮะ ด้านนี้ด้วย แล้วก็ผูก เอ่อการการซื้อ การ ซื้อแผ่นปูรองนอน แผ่นปูพื้นนะฮะ หรือที่เรียกว่า ground sheet ตัวเนี้ย คุณควรจะซื้อให้ กว้างหรือยาวกว่าตัวเต็นท์ เพื่อมีเพื่อทำให้ด้านหน้าเนี่ย สามารถนั่งเล่นได้ นะฮะเวลานี้เราเตือน รองเท้าเปิดหรือยังไงเราก็ไว้นอกเต็นท์ได้เวลาเราเข้ามาในเต็นท์จะได้ ทำความสะอาดเต็นท์ง่ายหลังจากที่เราหลังหลังหลังจากที่เราใช้งานแล้ว นี่ฮะคือ ลักษณะการเต็นท์การกางเต็นท์แล้วก็การ ใช้พื้น ground sheet เนี่ยที่ถูกต้องควรจะ มีลักษณะนี้ ครับ